สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันที่ 12 เดือนกันยายน พิธีสมโภช องค์พระยาศรีสัตตนาคราช วันนี้เป็นหน้าที่ของ อำเภอเรณูนครนะครับพระธาตุประจำวันเกิดวันจันทร์วันนี้ก็นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยท่านหัวหน้าศาลและคณะ ได้มาเป็นประธานในการเปิดนะครับ
การไร่รำชุดแรกในนี้นะคะเป็นการฟ้อนผู้ไทยซึ่ง สาวงามเมืองเรณูนครนั้นเป็นที่ขึ้นชื่อของชาวจังหวัดนครพนมนะคะดังคำขวัญของจังหวัดนครพนมที่ชื่อว่าพระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูผู้ไทยเรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขงและในวันนี้นะคะพี่น้องชาวอำเภอเรณูนครทั้งหมดก็ได้รวมตัวกันเพื่อที่จะประกอบพิธีอันสำคัญคือพิธีบูชา สมโภชบูชาองค์พระยาศรีสัตตนาคราชที่จะประดิษฐานอยู่ที่บริเวณแลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนมค่ะ
ย้อนกลับมาได้ไหมไปนั่งกลางวงอย่างนั้นแหละ เขาไล่ที่เขาพอดีเลย
ที่ท่านผู้เกียรติกำลังชมอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นการร่ายรำ ของจังหวัดนครพนม อำเภอเรณูนครซึ่งเป็นอำเภอที่ขึ้นชื่ออำเภอหนึ่งของจังหวัดนครพนม ท่วงท่าลีลาของการรำผู้ไทยนั้นนะคะจะอ่อนช้อยและงดงามเป็นการหยอกล้อระหว่างหนุ่มสาวนะคะที่เรณูนครนั้นจะมีการถือผี นะคะ หนุ่มกับสาวนั้นจะถูกเนื้อต้องตัวกันไม่ได้ แม้แต่น้อยนะคะจึงมีขนบธรรมเนียมประเพณีหลังจากที่ทำนาเกี่ยวข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการชุมนุมหรือนัดเจอกัน